ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-five คันนี้นะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่เราทำการอัปเกรดนะครับก็หนึ่งนะครับเราจะทำการ modify เจ้าตัวตู้ subwoofer นะครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวตู้ subwoofer นะครับที่ติดตั้งมาที่หลุมยางอะไหล่นะครับซึ่งเป็นของ BOSE นะครับเนื่องจากโครงสร้างซึ่งเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่า reflection นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการนะครับทำการ modify เจ้าตัวตู้ซับนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไป เดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งหรือขั้นตอนในการ modify นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับในส่วนของเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับที่มากับเจ้าตัว Mazda CX-five ตัวนี้นะครับเราจะใช้ลำโพงเดิมๆหมดตัวนี้นะครับรวมทั้งนะครับชุดหน้าก็เช่นกันนะครับลำโพงซึ่งเป็นของ BOSE ตัวนี้นะครับนะครับเราก็ทำการใช้ลำโพงเดิม นะครับสิ่งที่เราทำการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในการอัปเกรดเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ในรถ Mazda CX-five คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเสร็จแล้วรวมทั้งขั้นตอนในการ set up เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการ modify นะครับเจ้าตัวตู้ซับซึ่งเป็นของ BOSE นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Mazda CX-five นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง นะครับของรถแต่ละค่ายแต่ละรุ่นนะครับเราก็ต้องเข้าใจ system นะครับในรถแต่ละรุ่น เข้าใจในการวางระบบนะครับที่มากับเจ้าตัวรถ Mazda CX-five คันนี้นะครับ นะครับสาเหตุที่เราจะต้องมาทำการ modify เจ้าตัวตู้ซับหนึ่งนะครับเรามาดูครับโครงสร้างของเจ้าตัวตู้ซับเห็นไหมครับก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาซับทำงานปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection อย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงมาจากเจ้าตัว subwoofer นะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection คือการสะท้อน นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้นำเทคนิคในการ modify นะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงนะครับเข้าไปในเจ้าตัวตู้ซับตัวนี้นะฮะวันนี้เราทำการติดตั้งวัสดุซับเสียงทั้งหมดสองชั้นด้วยกันเห็นไหมฮะนี่คือขั้นตอนและเทคนิคในการ modify ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเจ้าตัว subwoofer ตัวนี้นะครับมาทำการประกอบเข้าไป นะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบดูครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการ modify เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเนี่ยมันให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลขนาดไหนนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Mazda CX-five คันนี้ครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเราก็ต้องดูนะครับในระบบ system ของเจ้าตัว ซี เอ็กซ์ นะครับ CX-five คันนี้นะครับซึ่งในระบบ system นะครับก็จะมีเจ้าตัว Power Amp ตัวนี้นะครับเห็นไหมตำแหน่งอยู่ที่ใต้เบาะฝั่งคนขับเห็นไหมครับตัวซิงเกิลขาวตัวนี้ฮะเป็นเจ้าตัว Power Amp นะครับของ BOSE นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับตำแหน่งนะครับอยู่ที่ใต้เบาะ นะครับฝั่งคนขับ นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวทำการติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ นะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกตำแหน่งนะครับ ตรงนี้นะครับทำเพจขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วก็นำสัญญาณนะครับจากเจ้าตัว Power Amp ตัวนี้นะครับนำสัญญาณเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลนะครับในเจ้าตัว processor ของทางค่าย Alpine แล้วก็ไปทำการไดเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง แล้วก็เจ้าตัว SubWoofer ทำไมเราถึงจะต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับหนึ่งนะครับเจ้าตัว Power Amp ตัวนี้นะครับของ BOSE ตัวนี้นะครับการ setup นะครับถูก fix มาเรียบร้อยนะครับเราไม่สามารถที่จะทำการปรับแต่งแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงนำสัญญาณนะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ที่เจ้าตัวนะครับ processor ของทางค่าย Alpine นะครับก็จะมีตัวโปรแกรมนะครับให้เรามาทำการ cut off แก้ไขระบบอะคูสติกในรถ Mazda CX ไฟ คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งรวมทั้งขั้นตอนในการ setup เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda CX ไฟ โดยการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบนะครับเพื่อไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับชุดใหม่เข้าไปในระบบนะครับเราก็ต้องมีภาคจ่ายไฟมีแหล่งจ่ายไฟนะครับเพื่อไปเลี้ยงการทำงานของเจ้าตัว processor นะครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับซึ่งเพื่อนสมาชิกจะมองข้ามนะครับ วันนี้นะครับเรานะครับได้นะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับของยี่ห้อฟรีเกตนะครับเป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่นะครับการลื่นไหลของกระแสได้ดี มาดูมาตรฐานในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับเพื่อนสมาชิกจะมองข้ามนะครับโดยการติดตั้งฟิวส์ก็เอาไปไปรัดกับตามสายไฟวันนี้ใช้ cable tie รัดนะครับเวลาใช้นานปุ๊บนะครับห้องเครื่องซึ่งมีความร้อนค่อนข้างสะสมอยู่แล้วนะครับก็ทำให้พวก cable tie กรอบนะครับงั้นจะเกิดการลัดวงจร แต่เรามาดูการออกแบบติดตั้งทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นครับ ก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่าย ต่อการ service อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือจะเป็นไส้กรองนะครับก็ service ได้สะดวกสบายเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับจะมีพื้นที่เราได้ทำการออกแบบอยู่ข้างแบตเตอรี่นะฮะ และสังเกตเห็นไหมครับในการออกแบบนะครับเรามีการนำแผ่นโลหะมาทำการพับขึ้นรูป เพื่อมายึดโครงสร้างของตัวชุดแผงฟิวส์ครับเรายึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนา นะครับแล้วดูงานงานฟิวส์ของทางฟรีเกตนะครับงานพรีเมียมเลยนะครับนะครับ เป็น copper นะครับหน้าตัดใหญ่การลื่นไหลของกระแสได้ดีนะครับยึดแข็งแรงแน่นหนา แล้วดูมาตรฐานในการวายสายทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะครับแต่การติดตั้งฟิวส์ยังไม่ได้มาตรฐานนะครับก็สามารถนำรถให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดฟิวส์ของยี่ห้อฟรีเกตได้นะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว Mazda CX five คันนี้นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ พร้อมกับทำการ cut off นะครับการทำงานของตัว SubWoofer พร้อมกับลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับชุดหลังนะครับแล้วก็เจ้าตัวลำโพง center นะครับให้การทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติ และวิธีเสียงกันดูนะครับว่าเจ้าตัวลำโพงของ BOSE นะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ มันจะให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it. I gave my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whatever we got going. And seems at times with all we've got, we haven't got a prayer.
Just once.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ เจ้าตัวลำโพง BOSE นะครับ เราสามารถต่อยอดนะครับ ให้ได้คุณภาพเสียงนะครับนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีนะครับ ได้โดดเด่นชัดเจนนะครับ เสียงคนร้องนะครับ โดยเฉพาะการทำงานของเจ้าตัวลำโพง center นะครับทำงานได้โดดเด่นและชัดเจน ครับ ได้ Sound Stage บน dashboard ครับ พร้อมกับการปรับจูน setup นะครับ ตาม character ที่เพื่อนสมาชิกต้องการทั้งหมด หก Memory ครับวันนี้ก็มีเจ้าตัวจอนะครับ Direct นะครับ ที่เราได้ทำการเลือกตำแหน่งติดตั้งที่เหมาะสมนะครับ ให้เราสามารถเลือก control ปรับแต่งเจ้าตัวซอฟต์แวร์ได้อิสระ ครับเลือก Memory นะครับในการฟังได้หลากหลายสไตล์ นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda CX-5 นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-End โดยใช้ลำโพงเดิมๆ เพียงแต่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ เราก็จะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-End นะครับเลือกฟังนะครับได้ตาม character ที่เราต้องการนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda CX-5 คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ